Her.
เรียบร้อยนะครับแปดสิบ สองร้อยเมตรก้าวกระโดดที่ไกลมาก เอามา เฮ้ยโดนจริงเหรอเป็นกล้องสเปคเทพเลยทีเดียวสำหรับกล้องตัวนี้ สิบคูณสี่สิบสี่ SFIR นะครับตัวนี้เป็น HD เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดของเขาให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ
Let's go.
สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับวันนี้มีกล้องมาแนะนำตัวหนึ่งนะครับเป็นกล้องสเปคเทพเลยทีเดียวสำหรับกล้องตัวนี้นะครับก็เป็นกล้องของ Discovery สเปค สิบคูณสี่สิบสี่ SFIR นะครับตัวนี้เป็น HD ก็เทพยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดของเขาให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับกล้องตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมให้ดูตัวกล้องก่อน ตัวกล้องเนี่ยนะครับเขาจะมีตัว ฝายางยืดมาให้นะครับคู่ตัวมาอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อกันแสงแบบเซาะร่องด้วยนะสามารถถอดได้ใส่ได้นะครับในกรณีที่เราไม่ต้องการใส่หรืออต้องการจะใส่ก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับส่วนท่อของเขาเนี่ยจะเป็นท่อสามสิบมิลลิเมตรตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของความคมชัดภาพได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นท่อใหญ่นะครับ แล้วก็กระเถิบมานิดนึงตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟไฟของเขาจะมีทั้งหมดสองสีมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับปรับความสว่างได้สีละห้าระดับเลยทีเดียว ด้านหน้าก็จะเป็นตัวฝาถ่านนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนถ่านได้แล้วก็กระเถิบมาอีกนิดนึงตัวนี้จะเป็นตัวปรับหลา หลาเนี่ยของเขาสูงสุดถึงระยะห้าร้อยหลาแล้วก็ต่ำสุดเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อ่า สิบหลานะครับ พูดง่ายๆก็คือกล้องตัวนี้มันเป็นกล้อง fix spec ก็จริงแต่สามารถใช้ในระยะไกลๆได้ถึงห้าร้อยหลาเลยทีเดียวก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้ตัวปรับบนล่างกับปรับซ้ายขวานะครับตัวนี้จะเป็นแบบปรับนอก เป็นระบบที่ set zero ได้นะครับสามารถเซตเป็นศูนย์ใหม่ได้ผ่านตัวนี้เลยก็คือถอดฝาด้านบนออกแล้วก็ปรับเป็นศูนย์ใหม่แค่นั้นเอง ส่วนตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ากล้องตัวนี้เป็น fix spec หรือว่า fix zoom นะครับไม่สามารถซูมเพิ่มหรือซูมลดได้เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นผ่านกล้องตัวนี้มันจะเป็นภาพขนาดเดียวไม่ใหญ่ไม่เล็กมากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผ่านตัว โทรศัพท์ถ่าย เส้นเล็งให้ดูนะครับ ส่วนด้านหลังอีกนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นตัวปรับระยะสายตาในกรณีที่เรามีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยสามารถปรับ สายตาสั้นสายตายาวได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสายตานะก็อย่าไปปรับมัน ประมาณนี้นะครับให้ดูโดยรวมก่อน สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แบบนี้ไม่อยากจะพลาดการอัปเดตใหม่ๆจากผมผมแนะนำให้กดการติดตาม นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง หลังจากนั้นกดคำว่าทั้งหมด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือการอัปเดตใหม่ๆจากผมอยู่ตลอดและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นเราดูกล้องโดยรวมไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบยิงให้ดูแล้วก็ให้ดูภาพของตัวเลนส์กล้องตัวนี้ด้วยว่ามันใสขนาดไหนนะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะโอเคนะครับทีนี้ผมทำการตั้งเป้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการยิงทดสอบให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่าความละเอียดของเจ้ากล้องตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ระยะแรกเนี่ยที่ผมจะยิงก็คือสี่สิบเมตรนะครับ ตัวนี้เส้นเลนเขาจะบางครับความละเอียดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวส่วนตัวเลนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลย บัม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 อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะฝาหล่นไปแล้วอะ จริงปะนะ ฝาหล่นไปแล้วเหรอ แม่งเอ้ย ไหนว่าเป้า เหี้ยหล่นจริงอะ อ่ะบรรจุก่อนนะครับ เบื้องต้นผมตั้งเป้าไว้ในระยะที่ สี่สิบเมตรเนาะ ถ้าการยิงในระยะอื่นเนี่ยอาจจะต้องทำการยิงเผื่อสักนิดนึง แล้วก็เมื่อกี้เรายังไม่ได้ยิงเผื่อเลย <laughs> อาจจะต้องยิงเทสหนึ่งนัดเพื่อหาตำบลกระสุนที่ตกด้วยนะครับ ปรับหลาช่วยนิดนึงนะครับ โอเค ภาพใสละ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ ปืนเดิมไกลเดิมนะครับ โอ้ยกระจายสี่สิบเมตรอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเป้าที่สองในระยะหกสิบเมตร เมื่อกี้เป็นฝาอะไรนะลิโพใช่ไหม ลิโพเนาะเดี๋ยวเป้านี้เราจะ ฝาอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ รู้สึกจะเป็นฝาคาราบาวแดงถ้าจำไม่ผิดนะ อึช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 ปรับตัวฐานให้สูงสักนิดนึงนะครับโอเค เจอแล้ว ปรับหลาสักหน่อยเนาะ โอเค ภาพก็ค่อนข้างใสแล้ว มาเชือดเลยแล้วกัน ไม่รู้จะโดนไหมนะ เพราะว่าอาจจะมีตำบลกระสุนที่ตกห่างออกไป เพราะว่าเราตั้งเป้า สี่สิบ นะครับ แต่มันห่างไป ยี่สิบ เมตร โอ้ เห็นไหม อ่ะ ทีนี้เราจะเผื่อเป็นเลขหนึ่งนะครับ เรารู้ตำบลตกแล้ว เรียบร้อยนะครับ กระจุยกระจาย มา เป้าที่สามตัวนี้ระยะอยู่ที่เท่าไหร่วะ แปดสิบ อ้าว แปดสิบ เมตร <laughs> ลืมลืมลืม โทษที มา มาดู แปดสิบ กันนะครับ เดี๋ยวหาตำบลกระสุนก่อนนะครับ อืมอืมลืมปรับหลา โฟกัสภาพ อ่า ชัดใสแล้วครับ อ่า เหมือนจะเจอแล้ว ตกไปที่กึ่งกลางระหว่างเลขสองกับเลขหนึ่งนะครับ น่าจะใช่ มาดูกัน โอ้โห เฉียดบนไปนิดเดียว เอามาเอามาขออีกทีนึง ซ่อมซ่อมซ่อม เรียบร้อยนะครับ แปดสิบ สว่างใส <laughs> เอา มาเป้าสุดท้าย สองร้อยเมตร ก้าวกระโดดที่ไกลมาก ตัวนี้เมื่อกี้ผมลองยิงเทสก่อนที่จะยิงจริงแล้ว มันตกไปที่เลขสี่นะ จะได้ไม่ลองให้เสียเวลา ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย ตายคาที่นะครับ นัดเดียว ทีนี้มันมีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ลูกเหลือกี่นัดละ จำไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร <laughs> มีฝาตัวเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้ผมเอาไปตั้งไว้เผื่อฟุก เผื่อฟุก ชอบสร้างปาฏิหาริย์อีกแล้ว อ่ะ หมดแม็กดู ไม่รู้กี่นัดนะ จำไม่ได้ละ ถ้าฟุกนี่ก็ โอ้โห แม่ง โคตรหล่อ <laughs> เอามา เฮ้ยเฮีย เฮ้ยโดนจริงเหรอ หรือว่าโดนดินข้างล่างวะ เฮ้ยแม่งโดนจริงเว้ย สองร้อยบ้าไปแล้ว เอาอีกทีที ไม่โดนแล้วคราวนี้ไม่ฟุกแล้ว โอเคหมด สรุปผมว่ามันไม่น่าจะโดนนะ ถ้าโดนมันคงกระจายมากกว่านี้ อาจจะโดนดินข้างล่างแล้วก็ ตัวฝามันเลยแบบ เขาเรียกอะไรนะ กระเดิด <laughs> กระเดิดขึ้นนิดหนึ่งเนาะ ก็ อย่างว่าแหละครับปืนเดิมไกเดิมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับอาศัยลูกฟลุกอย่างเดียว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคมชัดของเจ้าตัวกล้อง HD สิบคูณสี่สิบสี่ นะครับเป็นกล้อง fix zoom ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากเพราะว่าเอาจริงเลยเนี่ยเวลาเรายิงหลายๆระยะเนี่ยเราแค่ปรับหลาตัวนี้ตามอย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องไปปรับซูมเข้าซูมออกเพื่อให้ดูอะไรวุ่นวายนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องวุ่นวายเนาะก็เหมาะอยู่ตัวนี้นะครับแล้วก็ ปรับบนล่างปรับซ้ายขวานี่เป็นแบบปรับ set zero ได้นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟไฟจะมีสองสีโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่จะมีอะไรดีๆมาโชว์ให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลย อันนี้ขออนุญาตแถมนิดนึงในเรื่องของการขาย ขาตั้งปืนนะครับก็มีจำหน่ายให้เนาะตัวกล้องก็มีจำหน่ายให้ยกเว้นอย่างเดียวตัวปืนเราไม่มีจำหน่ายนะครับอันนี้ไปหาซื้อที่ร้านปืนเอาเองนะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้เราปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังคาใจอยู่ในระยะสองร้อยไอตัวฝาขวดน้ำเนี่ยไม่รู้มันโดนจริงเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป้าจริงนะมาไปกัน มาครับ ใกล้แล้วระยะสองร้อยโอ้โหหอบเหมือนกันนะ สนามภูทรก็อย่างเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู โดนเปล่าวะยังคาใจอยู่นะ นี่เลย เป้ากระป๋องอันนี้โดนเต็มๆนะครับเห็นไหมอันนี้รูเข้าอันนี้รูออกบานหน่อย ฝานะครับตัวนี้ ไม่โดนสรุปไม่โดนนะ ฝายัง ไม่มีรอยตำหนิเลยเลยนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าลูกกระสุนนะมันตกล่างพอมันตกล่างปุ๊บมันโดนดินแล้วดินมันกระจายขึ้นนะครับก็เฉียดอาจจะเฉียดไปนิดนึง พอกระจายขึ้นปุ๊บฝามันก็เลยเหมือนกับว่าโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟุกเว้ย ไป เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้าผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมในไลน์ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ